เฮ้ยใครวะเฮ้ยคนดู RUK 10M ใครวะพี่ปื้มมาเล่นมาไว้เนี่ยมีเพื่อนด้วยเนี่ยเฮ้ย นี่ RUK เฮ้ยยิงหัวว่ะเปิดหัวถือว่าน่าจะใช่แล้วน่าจะตัวจริงละคนดู
Nate Goyard.
เฮ้ยใครวะเฮ้ยคนดู RUK 10M ใครวะพี่ปื้มมาเล่นมาไว้เนี่ยมีเพื่อนด้วยเนี่ยเฮ้ย
สวัสดีครับสุดหล่อ
มาว่ะคนดู RUK มาว่ะ RUOK 9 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 แล้วผมจะตายวงผมจะดู RUOK เว้ยถ้าตัวจริงเขาต้องเก็บหัวแต่ถ้าตัวปลอมแสดงว่าไม่ยิงหัวแล้วผมจะตายวงเลยเกมเนี้ยวินแรกไม่ใช่หรอกผมจะไปเอาข้าว เธอไปรักเขา
You're crazy.
All of my diamonds to hit, I believe it. If you got money, then give me a feature. Stress on my body, I feel like a cheetah.
เอาเขาซ้ำศพเหรอโอเคได้เขาซ้ำศพใช่ไหมจัดไปเดี๋ยวพี่เอง โอ้โหแม่งแนบจัดไปเดี๋ยวพี่เอง เจ็บน้องเจ็บเจ็บเจ็บโดนไป200ไม่ตายน้องโดนไป200เจ็บ เม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียว นี่ RUK เฮ้ยยิงหัวว่ะเปิดหัวถือว่าน่าจะใช่แล้วน่าจะตัวจริงละคนดูเดี๋ยวเขาซ้ำศพใช่ไหมเดี๋ยวพี่เอาคืน RUK ผมขอ snipe หน่อย RUK ซื้อ snipe หน่อย RUK
UK ตัวจริงเลยนะตัวเนี้ย
โอ้เอา snipe ไม่ใช่เอาปืนพกแสดงอ๋อไม่มีตังค์วินนี้ไม่มีตังค์เอ้ยมันอ้าวนั่งทำอะไรให้หากิน มึงนั่งทำอะไรกันโอ้โหผมโอ้ยขมจัด มาดิ มาทำไมไอ้บ้านนาระนวลน้องไม่ต้องกลับคืนเฮ้ยแล้ว RUK เอา แล้ว RUK เอา
UK ตัวจริงพี่อะ UK ตัวจริง
สามศพหรอฮะสามศพหรอ อีนางงูพิษ
UK ตัวจริง
นี่ไงเอาไปหนึ่งที
เอาพี่แล้วไอ้จอร์จด้วยจ้ะไอ้จอร์จไปไหน
เขาซ้ำศพ อะไรนะ
ไอ้จอร์จไอ้จอร์จ
เขาไปเที่ยวนะไม่เห็นเขาโพสต์กันเหรอน้องเขาไปเที่ยวกันน้องน้องติดตามจริงไหมเนี่ยน้องติดตามจริงน้องไม่ดูเขาโพสต์เนี่ยน้อง
ตามพี่มานานแล้วพี่ผม
อ๋อไม่พี่หมายถึงจอร์จพี่รู้เองติดตามพี่
พี่มานาน
น้องไม่เห็นเขาโพสต์ไปเที่ยวกันเหรอน้อง เรียบร้อยระเบิดผมทำงานนี่ไง โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยหัวหายหัวหายน้อง กัน มันเลยเอามันน้อง ไหว ไหวโอ้โหเหี้ย ลูกตอนแบบนี้อย่าจับเลยน้องแม่งพี่ว่าซองยาวดีกว่าซองควงมันยิงไม่ตายวะ2 เม็ดแบบจังๆไม่ตายคนดูเมื่อกี้เห็นเลยงงจัด2 เม็ดจังๆไม่ตาย โอ้ย ของไม่ตายอ๋อ มาดิเอ้ยหัวแตกบอคีใช่ไหมมันอยู่บอคีใช่ไหม มันไม่เก็บ airdrop สวย ตามศพมันตามศพมันตามศพมัน อุ้ยไม่ทันเลยไม่ทันปืนอะไรก็พอกันหมดสมัยนี้ยิงตายยากชิบหายคนอื่นส่วนเราล่วงยังไงจริงมือสไนรับจ้างธรรมดา โดนโอ้โหไม่ตายอีกแกเชี่ยโอ้โหยิงไม่ตาย
Nate Goyard.
Step
คมเกิน เบอร์ไปขอบคุณเอครับน้องชายขอบคุณครับ20 ดวงคุณครับต้องต่อครับต้องผมอะไรครับทูบ็อกครับทูบ็อกแสกกลางแสกกลางสาวชอบเป็นไงเอ้ยไอ K2J แบก RUOK ว่ะเกินไอ K2J มันเอาไป7 kill โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมอีกเช่นเคยนะทุกคนสำหรับกิจกรรมแรกนะทุกคนอันนี้เลยกิจกรรมหอคอย5ปีนะทุกคนเป็นปล่อยพลังหมัดไร้ขีดจำกัดนะทุกคนของหลักๆก็จะเป็นหมัดนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นไอวอลหรือว่าเป็นสเก็ตบอร์ดนะทุกคนกิจกรรมนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาถึง 30 สิงหานี้นะทุกคนอย่าลืมไปจัดกันนะทุกคนแล้วก็มีของอื่นๆให้เราดูรับอีกเยอะแยะนะครับนี่นะครับทุกคนกิจกรรมต่อไปนะครับเป็นกล่องโทเค็นทรชนคนปล้นโลกนะทุกคนโอกาสสุดท้ายนะครับสำหรับของ rare item นี้นะทุกคนกิจกรรมจะอยู่ตั้งแต่วันนี้จน5กันยาเท่านั้นนะครับหรือว่าเดือนหน้านะทุกคนอย่าลืมไปจัดกันนะทุกคนโค้งสุดท้ายแล้วนะอย่าลืมไปจัดกันนะทุกคนในส่วนกิจกรรมถัดมาทุกคนเติมครบ skin คาตานะนะครับเติม1เพชรรับไปเลยนะทุกคนเป็นท่าทางของสัตว์เลี้ยงนะครับทุกคนแล้วก็499เพชรจะได้เป็นคาตานะนะครับทุกคนมีเวลาให้เราตั้งแต่วันที่26 สิงหาถึง1กันยาเท่านั้นนะทุกคนอย่าลืมไปจัดกันคาตานะเล่มเนี้ยสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะกิจกรรมต่อมานะทุกคนเป็น8 ทีการันตีแน่นอนนะทุกคนสำหรับ M1887 นะครับหรือว่าลูกซอง Evo Level 7 นะครับทุกคน อย่าลืมไปจัดกันนะทุกคน8ทีการันตีแน่นอนนะกิจกรรมนี้ก็ตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาถึง 25 กันยานะทุกคนอย่าลืมไปจัดแล้วก็ไปอัพกันนะทุกคนไปแอคทงแอคสาวในโซนได้เด้อในส่วนกิจกรรมต่อมาทุกคนเป็นแพ็คแฟชั่นตัวตึงอาชญากรนะทุกคนนี่พร้อมเอฟเฟกต์ประจำชุดนะครับอาชญากรเราคนดูแต่ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์นะมีเอฟเฟกต์แบบตามตัวตามอะไรพวกเนี้ยแล้วก็จะมีทางด้านแบบ ชุดอื่นๆด้วยนะทุกคนให้เราลุ้นรับนะอย่าลืมไปจัดกันนะทุกคนกิจกรรมนี้ก็ตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาถึง 3 กันยานะทุกคน กิจกรรมต่อมานะทุกคนเป็น FREEFIRE Color War นะทุกคนสะสมโทเค็นแรกเลยนะทุกคนมีการันตีชุดนะทุกคนสำหรับชุดนี้นะทุกคน Color War นะทุกคนตั้งแต่วันที่ 30 สิงหาถึง 5 กันยานะทุกคนอย่าลืมไปจัดกันนะทุกคนแล้วก็สะสมให้แบบทุกชุดเลยคือผมอ่ะเป็นคนสะสมทุกชุดไงคือชุดไหนมาจัดหมดก็คนดูก็อย่าลืมไปจัดกันนะทุกคนสามารถเติมเพชรได้ที่เว็บเติมเกมนะทุกคนปลอดภัยการันตีแน่นอนนะทุกคนไม่โดน refund นะผ่านตัวเกมโดยตรงนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวไว้มีกิจกรรมอะไรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกนะทุกคนขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับบ๊ายบายครับ
ที่วิ่งตามความฝันอย่างนี้จนตายชีวิตลูกผู้ชายแค่กระโดนกระทืบตายแต่เธอคงไม่อินแล้วเพลงที่เขียนให้เธอไม่ได้ยินแล้วแต่ความจริงมันเป็นอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้ว